ครับสาธุครับ
น้อม ครับน้อมกราบอนุโมทนาสาธุครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ
ครับสาธุครับท่านชลิต แซ่เบ๊น้องบอลผู้เดินมรรคในวิชาปฐมฌานตอนนี้ อาการภายในจิตเป็นยังไงบ้างครับสาธุ
น้อมกราบสาธุครับท่านอาจารย์น้อมกราบขอโอกาสครับ สำหรับอาการทางจิตรอบเมื่อคืนนะครับข้าพเจ้าก็ได้เคลียร์พื้นที่ก่อนครับก็ อาการช่วงแรกก็มีนิวรณ์ห้าครับ ก็มีเกิดอาการขนลุกครับข้าพเจ้าก็เจริญมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมอย่างต่อเนื่องครับ ผ่านไปสักพักนิวรณ์ห้าก็เริ่มสงบลงครับ ก็ได้เกิดองค์วิตกวิจารผุดขึ้นมาครับข้าพเจ้าก็สำรวม อินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูกครับและดับประสาทอย่างต่อเนื่องครับ ผ่านไปสักพักข้าพเจ้าก็ เกิดอาการขยับร่างกายตรงครับและเกิดปิติมันเข้าสิงกายผมครับคือเกิดอาการปวดหลังครับ และขาครับแต่ก็ไม่ได้ขยับครับ ข้าพเจ้าก็ชาร์จกำลังดับประสาทต่อเนื่องโดยการสำรวมอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูกครับ หลังจากนั้นก็เกิดปิติน้ำตาไหลออกมาครับโดยไม่ได้ เกิดอารมณ์อะไรประมาณนี้ครับก็ข้าพเจ้าก็ไม่ได้สนใจครับก็ ชาร์จกำลังดับประสาทต่อเนื่องเจริญมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมอย่างต่อเนื่องครับ จนกระทั่งเกิดความสุขโล่งโปร่งเบาครับ แต่ไม่นานครับก็ไม่กี่วินาทีครับข้าพเจ้าก็ท่องศีลห้ากุศลกรรม10และพรหมวิหาร และเจริญพรหมวิหารสี่ สลับกับดับประสาทครับ ข้าพเจ้าก็สำรวมอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูกแล้วก็ดับประสาทต่อเนื่องครับ ระหว่างนี้ก็มีเจโตสัมผัสผุดขึ้นมาครับข้าพเจ้าก็รีบสำรวมไม่ให้เกิดความไหลเพลินครับ ก็พอ ในการดังครบชั่วโมงข้าพเจ้าก็ออกจากสมาธิครับก็เกิดความสงบ มีความโล่งโปร่งเบา
ครับ
น้อมกราบอาราธนาสาธุครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ
กับสาธุภาพเพลินอีซูซูก็โทรมานะ กำลังเตรียมถ่ายน้ำมันเครื่องรถเสร็จแล้ว
น้อมกราบสาธุครับ
สาธุเพราะฉะนั้นในองค์อิทธิบาทสี่นะครับจะเราขาดตรงไหน เราต้อง เข้าใจ นะครับเพียรระวังเราระวังจริงไหม ระวังก็คือการปฏิบัติ จะต้อง ระวังเรื่องของมารที่จะเข้ามาแทรกไหลตามเข้าไปตัณหาที่คอยกระซิบความประมาทความตื่นเต้นความอยากความกลัวปฏิฆาสัญญานานัตตสัญญา อาหังการมมังการราคานุสัยมานานุสัยมันไม่มีใครที่จะทำได้ตั้งแต่แรก แต่ต้องเพียรระวัง แล้วก็เพียรละ ในสิ่งที่เป็นอกุศลทั้งหลายแหละ ใช่ไหมละในสิ่งที่เป็นอกุศลเราต้องรู้ว่าอกุศลมีอะไรบ้าง ความอยาก ใช่ไหมอยากกินอยากมีอยากทุกสิ่งทุกอย่างจะเติมนู่นจะแต่งนี่จะเอานู่นเอานี่ จริงอยู่เป็นในปัจจัยสี่เป็นชีวิตประจำวันแต่ต้องควรแต่ฐานะควรแต่สภาวะปัจจุบัน นะครับถ้าไม่ควรปุ๊บจะเกิดทุกข์ เพราะอยากคือทุกข์ อยากคือกิเลส อยากคือสิ่งที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้พังทั้งระบบ นะครับนั่นก็คือทุกข์นั่นแหละ เพราะนั้นต้องระวัง แล้วก็ละแล้วก็สิ่งที่ควรบำเพ็ญ อะไรที่จะต้องดับผัสสะ จะต้องดับต่อเนื่อง ไม่มีอะไรที่ไม่ต้องดับเพราะฉะนั้นอะไรที่ต้องดับก็คือการดับผัสสะทั้งระบบ ต้องดับให้หมด พอไม่ดับพอเราไม่ดับปุ๊บอยากจะเกิดตัณหาจะมา มารจะมา เห็นไหมครับ ดับบ้างไม่ดับบ้างเขาเข้ามามั่งไม่มามั่ง ก็ไม่จบสักที เพราะฉะนั้นการที่จะทรงสภาวะทรงฌานต้องต่อเนื่อง ครับ เพราะฉะนั้นจะไปตามรักษาก็ไม่ได้ตาม เห็นไหมแค่สี่ข้อเนี่ยสัมมาประธานสี่เนี่ย ได้ข้อไหนมั่ง นะได้ข้อไหนมั่งครับ ท่านจะริดได้สักข้อไหมหรือว่าไม่ได้เลย
ข้าพเจ้าได้ดับบ้างไม่ดับบ้างครับ ก็ยังไม่ได้ไปไหนครับ ต้องดับต่อเนื่องต่อเนื่องครับ
ต้องต่อเนื่องนะต้องสู้ต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านอาจารย์นฤมลท่านก็มาจากศูนย์เช่นกันมาจากการร้องไห้ฟูมฟายหนักกับท่านชลิต ทั้งเยอะ สมัยที่ท่านชลิตฝึก ยังดีกับท่านอาจารย์นฤมลนี่ท่านอาจารย์นฤมลวันนี้รับรองธรรมบรรลุแล้ว วิชาปริญญาสูตรแล้วเหลือแค่ตอบคำถาม ตามบทพยัญชนะ แต่โดยการปฏิบัติมรรคปฏิบัติจบหมดแล้ว เห็นไหมท่านบรรลุถึงวิชาปริญญาสูตรได้แล้ว ท่านใช้เวลาไม่นาน เห็นไหมครับ นี่ก็คือสิ่งที่ท่านเพียรพยายามแล้วก็บุญของท่านด้วยนั่นแหละ นะครับทุกอย่างก็เกิดที่บุญด้วย นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านเฉียดตาย เวลาท่านไปผ่าตัดเนาะ ก็ ระลึกรู้ตรงนี้ได้ก็เลย ไม่เอาแล้ว ยอมที่จะปฏิบัติดีกว่าไม่ยอมกิเลสมันหลายร้อยภพหลายชาติแล้ว ท่านก็เลยเข้ามาสู่พระธรรมวินัยแล้วก็ดาบต่อเนื่อง นะก็ประสบความสำเร็จ เมื่อประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีการปรับ นะทั้งกิจการงานทั้ง หน้าที่ทั้ง ร่างกายกายทั้งขานเดียวก็จะถูกปรับนะวจี นะครับองค์ ผู้วิมุตติก็ถูกปรับหมด นะทุกอย่างก็จะเปลี่ยนหมดเลย ก็รอก่อนเปลี่ยนแปลงแต่ละพระองค์ นะครับในทางที่ดีขึ้นนะครับก็คลิปฟังได้นะฟังได้ทุกคลิป นะครับ องค์ธรรมองค์รู้บ้างไม่รู้บ้างก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเป็นธรรมชั้นลึกทั้งหมดเนื่องจากเป็นครูบาอาจารย์ทุกองค์แล้ว นะครับก็ถือว่าบริบูรณ์ในองค์ธรรม นะครับ มีคำถามไหมไปปฏิบัติต่อเนาะ
ครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับท่านอาจารย์
สู้ๆต่อไปครับนะไม่มีอะไรที่ไกลเกินเอื้อม นะครับไม่มีอะไรที่เอื้อมไม่ถึง ถ้ามีความตั้งใจที่จะปฏิบัติ ไม่มีอะไรที่บรรลุไม่ได้ นะครับ เอาละนะอนุโมทนาสาธุครับท่านชลิต แซ่เบน้องบอลเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสาธุ
ครับน้อมกราบอนุโมทนาสาธุครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ
ครับสาธุ
น้อมกราบสาธุครับ